ค่ะ จะแนะนำ 3 วิธีปรับตัว กับการใช้โปรเกรสซีฟครั้งแรกนะคะ หลายคนอาจจะมีความกังวลใจนะคะ กับการใช้เลนส์โปรเกรสซีฟในครั้งแรกนะคะ เราก็จะมาใช้เลนส์โปรเกรสซีฟด้วย 3 เทคนิคง่ายๆนะคะ เพื่อให้ปรับตัวได้ง่ายในการใช้งานนะคะสำหรับใครที่ได้แว่นโปรเกรสซีฟไปแล้วนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้สลับกับแว่นเดิมที่เคยมีนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการปรับตัว 2. ฝึกมองไกลผ่านส่วนบนของเลนส์นะคะ แล้วก็อ่านหนังสือดูโทรศัพท์ผ่านส่วนล่างของเลนส์ในส่วนของระยะกลาง อย่างเช่นดูคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ใช้ผ่านส่วนเลนส์กลางนะคะ ผ่านตรงกลางของเลนส์และ 3. หากใครนะคะที่นำแว่นไปใช้แล้วรู้สึกว่ายังไม่ถนัดในการใส่ไม่ต้องกังวลนะคะ กลับมาที่ร้านได้เพื่อให้แนะนำการใช้งานให้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูระยะการใช้งาน หรือว่าดูว่าแว่น มีการเสียทรงหรือเปล่าก็เข้ามาได้นะคะ เลนส์โปรเกรสซีฟใส่ง่ายนะคะ แค่เรารู้วิธีการใช้งานที่ถูกต้อง แล้วก็เลือกโครงสร้างเลนส์ให้เหมาะสม รับรองว่าใส่ได้สบายแน่นอนค่ะ